โอเคมาเริ่มต้นกันที่เซ็ตฉะนั้นเนี่ยพอหลังจากเมื่อวันศุกร์เนี่ยมันเบรก1650 ขึ้นมาใช่ไหมครับ ก็กลายเป็นกรอบที่ผมได้โฮมรูมไว้ตอนเช้านะฮะ โฮมรูมไว้ตอนเช้า ว่า เนี่ยว่า ภาพใหญ่ของเซ็ตเนี่ยรอบนี้ใกล้เคลื่อนที่ถึงจุดพบปะ กับเส้น distribution แถวประมาณ 1673 รอบใหญ่ และกรอบทางขึ้นเบื้องต้นวันนี้คือ 1650 ถึง 1657 เป็นกรอบ reversal up ปรากฏว่า มันเปิดเลยไปเลย มันเปิดเลย 1657 ไปเลย ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ตัดไปเลย แสดงว่ามีความกระหายมากกว่าที่เราคิดอีก นะฮะ จุด negative เนี่ยของตลาดวันนี้เป็นการเคลื่อนที่หลุด 1650 วันนี้ก็คือแย่ worst case 1646 1639 ตามลำดับนะครับ จุด positive เนี่ยของตลาดวันนี้เป็นการเคลื่อนที่ผ่าน 1657 กับ 1653 เห็นไหมการโฮมรูมตอนเช้าสำคัญขนาดไหน 1657 1663 ถ้าเบรกได้จะเป็นการทำ new high ในรอบ 3 เดือน ปรากฏว่าเปิด 1661 เบรกไปเลยตอนเช้า แสดงว่าตลาดมีความที่จะเป็นอะไร bullish แล้ว bullish ถ้าเป็น bullish เราก็ต้องมาตีความว่า แหม เมาส์นี่มันเขียนไม่ดีเลย เราก็ต้องมาตีความว่าตลาดทำไม ตลาดจะกลายเป็น sentiment ที่ แรง มีแรงซื้อที่แรง นะครับ ก็กลายเป็นหุ้น IPO วันนี้เข้ามาถูกจังหวะนะ ผมมองว่าเขาเข้ามาถูกจังหวะพอดี นะครับสำหรับเจ้า CH เนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับอาหารเนาะไม่รู้ว่าทำอะไรมากมายนะแต่ว่าก็มาได้ถูกจังหวะนะครับอ่ะเซตก็จะประมาณนี้นะฮะทีนี้เนี่ย ภาคบ่ายเนี่ยเราต้องมาดูแล้วว่า ในส่วนของกรอบตรงนี้และสำคัญและ เพราะว่าผมเนี่ยเคยจำได้ในเคสตัวนี้ ผมจำได้ในเคสตัวนี้มันก็ น่าจะใช้ สินเชื่อกับ Elect ขึ้นมาเหมือนกัน มันใช้สินเชื่อกับ Elect ขึ้นมาเหมือนกันแล้วสินเชื่อกับ Elect ก็ชนแล้วก็ร่วงลงไปเลย แล้วก็กลายเป็น distribution ต่อ ฉะนั้นเนี่ย ผมละกลัวมันเล่น อีหลอบเดิม แต่ว่า รอบนี้ มันทำ new high กว่าก็คือ กรอบตรงนี้มันเบรกมาได้แล้ว ผมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยตอนนั้นนะเดี๋ยวดูวันที่น่าจะเป็นวันที่1มิถุนาใช่ไหมเดี๋ยวต้องลองไปดูพวกสวัสด์กับ MTC วันนี้หรือเปล่า นี่เห็นไหมนี่คือการสังเกต เนี่ย นี่คือการสังเกตส่วนตัวนะ เอาไปซ่อน ผมละกลัวจะเป็นอย่างนี้จริงๆ เนี่ย วันนั้นเนี่ย1มิถุนา ใช่ไหมฮะ สินเชื่อก็กำลังจะขึ้นมาโดย test กรอบ distribution เหมือนกัน แล้ววันนั้นเป็นวันที่ยกเซตขึ้นมาด้วย พร้อมกับ elect เหมือนกันเลยเวลา elect เล่นเนี่ยสินเชื่อเล่นด้วย วันนั้นนะแล้วก็กลายเป็นวันสุดท้ายของรอบ เป็นวันสุดท้ายของรอบวันนั้นนะครับเป็นวันสุดท้ายของรอบจริงๆหลังจากนั้นก็ไม่ขึ้นอีกเลยเห็นไหม ก็ลงมาเนี่ยวันนั้นเนี่ยผมจำได้มันแบกเซตขึ้นมาคือวันที่1มิถุนาเนี่ยไปดูเซตได้เลย เนี่ย1มิถุนาเป็นวันสุดท้ายของเซตการ test speed line จำได้ปะ ตอนนั้นเรายังไม่ได้อยู่ ในคลาสเนอะเรามาเริ่มคลาส3กรกฎาคมเนี่ย หลังจากนั้นก็ทิ้งลงมาเป็นวันสุดท้ายเลย ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเห็นสัญญาณ ใครเห็นสัญญาณนะใครเห็นสัญญาณการชน1673เบื้องต้นอาจจะต้อง take profit ก่อนเพราะว่ามันเป็นรอบใหญ่ มันอาจจะเป็นรอบใหญ่ก็ได้เห็นไหม มันเป็นรอบใหญ่ก็ได้เพราะว่ารอบตรงนี้มันทำเหมือนกันเลยมันเอาอิเล็กทรอนิกส์ กับสินเชื่อขึ้นมานะครับผมละกลัวจริงๆ นะฮะ โอ้ แล้วก็ รถ ยานยนต์ก็ยังคงคึกคืนวันนี้เห็นไหม AH เราบอกเขาว่า laggard ตอนแรกเราบอกว่า FPI เนี่ย เก่งสุดแล้วนะ ปรากฏว่า AH แซงครับ ไปเสียแล้วนะฮะ AH แซงไปแล้วครับโอ้โห คือน่าจะเป็นอีแท่งนี้แท่งเดียวอะที่ทำให้ AH มีอารมณ์ demand ขึ้นมากระทันหันเลย ตอนนั้นก็ laggard อยู่นั่นแหละขึ้นลักษณะคล้ายกันแต่ว่าช่วงตรงนี้ของ AH เนี่ย มันแคบกว่า FPI นะเนี่ยช่วงตรงนี้ มันก็เลยกลายเป็นกรอบสะสมมันสั้นน่ะ กรอบสะสมแบบว่าเวลาลงอ่ะนานนานแต่เวลาขึ้นเนี่ยแป๊บเดียวเองจบละ นี่แหละคือความอันนี้ bear Bearish อันนี้ bullish ความเป็นกระทิงไง ถ้าออกข้างอย่างเงี้ยอย่างนี้ sideway อะไรอย่างเงี้ยแยกตรงนี้ให้ออกนะครับ และจับจังหวะให้เป็น sentiment จับให้ถูก ตลาดสนใจอะไร ตลาดมีแนวโน้มที่จะ touch ที่จะ test กับอะไร อย่างเงี้ย คล้ายๆกันเนี่ยหุ้น flow เดียวกันอะไรเดียวกันมันไปเหมือนกันหมด FPI เนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวก็ไม่น่าจะรอดที่จะคล้ายๆกันมันเพราะว่า AH มันเป็นอะไร มันเป็น indicator ของ FPI ไปแล้ว ใช่ไหมเพราะว่ามันก็ยานยนต์เหมือนกันแล้ว AH เบรกไปแล้ว อันนี้ก็ต้องตามใช่ไหมเพราะว่ามันมาทรงขนาดนี้แล้ว คือถ้า false break เนี่ยถือว่าไม่ใช่แล้ว ผมว่าไม่น่าจะ false แต่ว่า ลูกเล่นลวดลายที่มันจะขึ้นไปเบรกเนี่ยมันจะเป็นลักษณะไหนแค่นั้นเอง มันจะทำให้เราสับสนขนาดไหน แต่ตอนนี้มันทำอะไรเนี่ย sideway up ขึ้นไปละ ค่อยๆยกขึ้นไป นะครับ ใครที่หวดตั้งแต่แท่งนี้ไม่ต้องเติมเลย เพราะว่ามันไม่ได้ย้อยลงมาเลยอาจย้อยลงมาตรงนี้อาจเติมไม้สอง ขึ้นไปตบลงมาอาจเติมไม้สาม ขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่บางคนก็ไม่เติมทีเดียวเลย เพราะว่ามันไม่ได้ลงมาให้เรากลับลงมาให้เรากลับลงมาให้เรา test เลยนะครับ มันไปด้วย flow ที่แข็งแรงของมันนะครับไล่เรียงกันในส่วนของหุ้นที่ไม่ได้เกี่ยวกับตลาดดีกว่าอ่ะ IPO อย่าง CH CH เนี่ยก่อนเข้าตลาดนะฮะ อยู่ที่ราคา 2.36 2.34 2.34 IPO นะครับ และก็ เปิดเทรดกระโดดขึ้นไปที่ IPO อย่างที่ผมเคยบอกว่า time frame ย่อยเนี่ย ถ้ามันเบรกได้เนี่ยต้องกั้นใจและมองสภาพตลาด คือเราต้อง bet สภาพตลาดว่ามันจะดี ว่ามันเป็นยังไง ซึ่งสภาพตลาดอย่างที่ผมบอกมันคืออะไร bullish ถ้าตลาดเป็น bullish เนี่ย IPO จะพังยากมากครับ ถ้าตลาดเป็น bullish นะ ต้องอ่านให้ออกเนี่ย ผมถึงบอกว่า set cover หน้าเทรดเนี่ยสำคัญ ถ้า IPO ผมบอกไว้เลยว่าโชคดี ที่มาเข้าวันที่ตลาด bullish bullish ก็จะเป็นยังไงบ้างอ่ะ new high ทำ new high จะ test กรอบสะสมสำคัญ test trend line ดัชนีบวก บวก เกิน 6 เกิน 7 เกิน 8 อย่างเงี้ย ถือว่าเป็น bullish ใน cycle นั้นๆ แต่ประเด็นคือภาพใหญ่ก็ bullish ด้วย IPO เลยไม่มีเหตุผลที่จะต้องทุบอะฮะ เพราะว่าการที่เจ้าของที่จะมาทุบอะไรวันที่ตลาดดีอ่ะถือว่าบ้ามาก นะครับ ถือว่าเพี้ยนละ เพราะว่าตลาดมันดีอ่ะก็รวยไปด้วยกันก็ได้ทำไมจะต้องไปทุบอะไรรายย่อยอ่ะใช่ไหมซึ่ง ในท่าไม้ตายของ IPO เนี่ย ถ้าตอนเช้า เนี่ย มีการ break time frame ย่อย นะครับ time frame ย่อยตอนเช้านะ เช้าเลยนะประมาณเอาแบบ 10 โมงไม่เกิน 10 โมง 5อะไรอย่างเงี้ย 10 โมง 10ถ้ามีการ break time frame ย่อยเนี่ยต้องไวนะครับ ส่วนคนที่ได้ IPO มาตั้งแต่ก่อนเข้าตลาดเนี่ย แทบจะไม่มีความเสี่ยงเลย แทบจะไม่มีความเสี่ยงเลยถ้าได้ IPO มาก่อนเข้าตลาดผมพูดถึงว่าคนที่จะมาบู๊กันในคนที่ไม่มีของเนี่ยมาบู๊กันในตลาดเนี่ย หนึ่งเลยต้องอ่านอะไร อ่านเซตก่อน นะครับอ่านเซตก่อนไม่ใช่ตลาดโอ้โห distribution ตลาดแดงกดลง ตลาดนี่ทำ new low new low ไปเล่น IPO อย่างเงี้ย โอกาสพังมีสูง อย่างเงี้ยนี่คือแยกแยะหน้าเทรดก่อนทำออเดอร์ นะครับ ผมเห็นมันเปิดกระโดดขึ้นไปนะกระโดดขึ้นไปแล้วก็ทุบลงมา ทุบลงมานะครับเนี่ยแหละอันนี้ก็เป็นจังหวะที่เราต้องรอถ้า คนไม่มีของต้องรอ แล้วก็งัด เดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็งัด break time frame 5 นาทีในตอน 10 โมง 15 นาที นะครับ 10 โมง 15 นาทีเนี่ย 3.58 จริงๆแล้วเราต้องเอะใจตั้งแต่แท่งนี้ที่มันขึ้นมาแล้ว ที่มันกลับขึ้นมาแล้วมันตีชนแถว 3.50 แล้วมันทำอะไรมันทำเป็น pattern เป็นลิ่มอ่ะเป็น descending เอ้ย ascending triangle เบาๆตรงเนี้ย เนี่ยทำตรงเนี้ย เนี่ย high ไม่เกิด low ไม่เกิด เบรกเตารีดขึ้นไปเลย หลังจากนั้นก็ขึ้นแล้วก็ตบลงมาสมมุติถ้าเราทุนแถวอ่ะอย่างแย่เลย 3.62 ถ้าไม่หลุดกูไม่ขายเอาสิถ้าไม่ลงมาเนี่ยกูไม่ขายปรากฏว่า มันตบลงมาถึง 3.64 3.64 อย่างเมื่อกี้เราบอกว่า 3.62 3.64 เนี่ยอ่ะ5860เนี่ยถ้าเรามีตรงเนี้ยอย่างที่ผมบอกว่าถ้าใช้ได้หมดเลยนะอย่างแย่ต้องห้ามถอยกลับเข้ามาในกรอบสะสม ห้ามถอยกลับเข้ามาในกรอบสะสม ห้ามถอยกลับเข้ามาถ้ากลับเข้ามาเนี่ย ต้องยอม เพราะว่าเราถือว่าเรา follow แต่ว่าเราก็ต้องดูสภาพตลาดด้วยนะครับ set bullish new high อ่ะ set new high อ่ะ IPO ก็ต้องกล้าก็ต้องกล้าที่จะขึ้นไปแบบ ถ้าขึ้นไวๆแบบนี้เราเรียกว่าอะไรที่ผมบอกขึ้นถ้าขึ้นเป็นแท่งเขียวอย่างเงี้ยไม่ใช่รายย่อยแน่นอน รายย่อยเป็นผู้สนับสนุน พอมาถึงตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ นี่แหละ อันนี้ mass แล้ว ทุกคนก็จะคุยกัน เฮ้ย มึงได้เข้า IPO ป่ะวะ เฮ้ย มึงได้เข้าป่ะ เออ ไม่ได้เข้าว่ะเออกูเข้าก่อนแล้วกัน เนี่ยก็จะกลายเป็นจุดที่ทำไม เป็น mass มวลชนละ ทีนี้แหละ ถ้าถามว่าแอดคะ พี่จะเข้าได้ไหมคะเนี่ย โอ้ยมันขึ้นมา100%แล้วนะครับพี่ <laughs> มันขึ้นมา100%แล้วนะ อ้าวก็แอดบอกว่าเซ็ตมัน bullish เนี่ย อ๋อ มัน100%แล้วอะ มันผมมองว่ามันเป็นโซน mass ฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า1เซ็ตจะต้องเบรก1673 1เลยนะ เซ็ตจะต้องเบรก1673 1673 IPO จะถึงไม่เพลี่ยงพล้ำ เข้าใจไหมตอนนี้มันเป็น section ที่2แล้ว section แรก มันใช้เซตตรงนี้อ้างอิงมาแล้ว ถ้าจะให้ IPO ไม่ทุบลงมาเนี่ย เซตจะต้องเบรก1673 ขึ้นไป สวยๆเลย โดยมันมองอะไรไม่ได้เลยครับ นอกจากจิตใจของเจ้าของครับ วันแรกเนี่ยเราจะมาบอกเอ้ยแอดมัน sentiment เอ้ยไม่ใช่มัน fundamental เขาทำกำไรนะ บริษัทเขาเนี่ยทำกำไรมาตลอดขาย โอ้ยมาเอาอะไรกับ IPO วันแรกมันขึ้นอยู่กับการเก็งกำไรล้วนๆครับ ไม่เกี่ยวอะไรกับ fundamental ใดๆทั้งสิ้น ไม่ได้เกี่ยวกับงบการเงินทางด้านบัญชีครับ อันนี้มันเกี่ยวกับการเก็งกำไรล้วนๆนะครับ ก็ต้องลองดูว่าเขาจะมีไม้ไหน โอ้สำหรับผมเรียกว่าช้าไป ช้าไปแล้ว รอบบ่ายเล่นไม่ได้แล้ว นอกเสียจากว่าเขาทุบลงมา ทุบลงมาแบบใจหายเลยอะ ทุบลงมาแบบใจหายเลย แล้วก็งัดกลับ จังหวะแบบนี้ต้องกล้า จังหวะแบบแต่ถ้าจังหวะแบบ mass แบบนี้ ก็จะค่อนข้างเสี่ยง ตบหลุด 4.5 มาทำไงอะ ไอจังหวะงัดกลับเนี่ยต้องไวต้องไว นะครับ แล้วก็ต้องดูอะไรเซตด้วย ไม่ใช่เขาตบหลุดลงมา เซตหลุด 1663 เป็น 1660 อย่างเงี้ย16 เซตเป็น 1658 อย่างเงี้ย แล้วมันตบหลุดลงมาแบบเนี้ย แบบนั้นไม่ต้องตามแล้ว <laughs> แบบนั้นไม่ต้องตามเนี่ยมันต้องดูหลาย ๆ ปัจจัยหน่อยครับ ดูสภาพตลาดด้วยนะครับสำหรับผมเนี่ยมองว่า ค่อนข้าง mass พอสมควรและทุกคน